วันนี้ทีมข่าวรวงภัยเราได้สำรวจพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางกะดีจะเห็นว่าที่นี่มีมาตรการรองรับน้ำซึ่งจะเห็นว่ามีทั้งพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นมา ทำคันกั้นน้ำสูงกว่า 5 เมตรที่ตรงนี้ของนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีนั้นคือทิศเหนือของนิคมซึ่งเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงมากที่สุดแต่ทางการนั้นไม่นิ่งนอนใจครับเตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมในครั้งนี้เพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำรอยกับนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคโรจนะหรือนวนคร
เรามาช่วยป้องกันน้ำท่วมของนิคมบางกะดีตอนนี้ นะฮะก็คือตอนนี้เฝ้าระวังกันตลอดก็คือเสริมคันดินนะครับเพื่อความแข็งแรง นะคือกว่าน้ำจะระดับน้ำจะสูงขึ้นมาตอนนี้เราป้องกันอยู่ที่4.50 เมตร ฮะระดับน้ำเราป้องกันอยู่ตอนนี้4.50 เมตร
คือคันดินที่ว่านี่คืออยู่รอบนอกของนิคมเลยหรือว่าไง
รอบๆนิคมฮะถูกต้องรอบๆนิคมใช่ครับ
คิดว่าเอาอยู่ไหมครับ
อยู่ครับต้องอยู่ฮะ เราต้องอยู่มั่นใจว่าเราต้องเอาอยู่ ครับผมต้องเอาอยู่มั่นใจว่าต้องอยู่
มีคนมาช่วยประมาณ แรงที่มาช่วยนี่ประมาณกี่คนครับ
มันมีเครื่องจักรนะฮะพวกเครื่องจักรก็ประมาณกับ20 กว่าชิ้นนะฮะเป็นซึ่งเป็นรถขุด กำลังพลก็เกือบประมาณ 60-70 คนได้แล้วพวกรถดำอะไรประมาณนี้ฮะ
ทำงานกันกี่ชั่วโมงครับ
ก็ เกือบตลอด24ก็ว่าได้
คือเราก็จะคอยสังเกตการน้ำ
เฝ้าระวังไอ้จุดที่ล่อแหลมนะฮะจุดที่ล่อแหลมที่ว่า มัน ต่ำสุดจุดที่ต่ำสุดที่เรายังทำไปไม่ถึงนะฮะแต่ตอนนี้ก็คือเราทำจะจบกันหมดละ นะจะจบกันหมดแล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะจบนะประมาณสัก 2-3 ทุ่มเราก็น่าจะจบแล้วล่ะ น่าจะจบแล้ว
จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดนี่คือจุดตรงจุดไหนครับท่าน
จุดที่น่าเป็นห่วงก็น่าจะทางทิศเหนือนะทางทิศเหนือทางทิศเหนือครับ
มีการทำกันน้ำประมาณกี่เมตรในทางทิศเหนือที่เป็นจุดที่เราน่าเป็นห่วงที่สุด
ก็ตอนนี้คือน้ำยังทรงอยู่แต่ละคือเรายืนอยู่ที่4.50 เมตร 4 เมตร 50ตอนนี้นะฮะ คิดว่าน่าจะอยู่ นะคิดว่าน่าจะเอาอยู่
ทำมากี่วันแล้วครับที่ชิโนไทยที่เราได้มาสนับสนุนในการดูแลมาตรการรับน้ำท่วมในครั้งนี้
ก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดจากไฮเทค แล้วผมก็ถอนกันมาช่วยที่นี่ ประมาณ สัก 3-4 วันแล้วนะเข้าว่า 3-4 วันแล้ว
บริษัทชิโนไทยนะครับก็มีส่วนร่วมที่จะกันน้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีแห่งนี้นะครับโดยที่ พนักงานทุกคนที่มาช่วยก็จะกินอยู่กันที่นิคมอุตสาหกรรมบางกะดีทั้งเป็นที่หลับที่นอนนะครับกว่า 70 คนในด้านหลังของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้งที่หุงหาอาหารนะครับแล้วก็ในส่วนของ กำลังแรงของที่มาช่วยในนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีแห่งนี้นะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายนะครับ การรับมือกับภัยธรรมชาติอย่างน้ำท่วมนี้ถือว่าเป็นงานที่หนักครับแต่บริษัทชิโนไทยนั้นเคยอาสาที่จะแก้ในเรื่องนี้ที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคแต่ตอนนั้นถือว่ารับกับวิกฤตน้ำท่วมครั้งนั้นไม่ได้บริษัทชิโนไทยครับจึงตัดสินใจที่จะมายืนหยัดสู้กับวิกฤตน้ำท่วมต่อที่นิคมอุตสาหกรรมบางกะดีแห่งนี้พนักงานทุกคนยอมรับว่าเป็นงานที่หนักแต่พร้อมที่จะสู้อย่างเต็มที่เพื่อที่จะกั้นไม่ให้น้ำนั้นได้ไหลทะลักนิคมแห่งนี้พรัญญู เหล่ามงคลชัยศรีถ่ายภาพทินภพพันธนามทีมข่าวรองภัยรายงานครับ